โอเคสวัสดีครับ สวัสดี ผู้เข้าร่วมกิจกรรม Webinar ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกันอีกครั้งนะครับกับ กิจกรรม Webinar ของ Ourgreenfish นะครับ ในหัวข้อ ตัวนี้ก็คือเป็น CRM กับ Loyalty Program นะครับผมโอเคนะครับ วันนี้ก็มีคุณอริยะนะครับ เข้ามาร่วมใน การสัมมนานี้ด้วยนะครับ เป็นวิทยากรร่วมนะครับ สวัสดีครับคุณไอครับคุณอริยะครับ สวัสดีครับคุณไอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคเดี๋ยวใน part แรกนะครับเดี๋ยวขออนุญาต share screen ก่อนใน part แรกตรง overview ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเป็นคน ดำเนินการให้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคุณไอจะขยายความในเรื่อง function and feature ของตัว Loyalty ในสไลด์ให้ด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ก่อนอื่นเห็นจอผมนะครับ อันนี้ทุกท่าน เดี๋ยว โอเค ผมขอจอใหญ่เลยนะครับ อันนี้ครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็เป็นกิจกรรม Webinar อีกครั้งหนึ่งของ Ourgreenfish นะครับ ในซีรีส์ที่เป็นเกี่ยวกับมัดรวม CRM การปรับใช้งานตามวัตถุประสงค์ของการใช้งานนะครับ ซึ่งวันนี้ ซึ่งจริงๆเป็นชุดของซีรีส์ Webinar นะครับ ที่เราจัดขึ้นใน ช่วงปลายปีนี้นะครับ โดย ในซีรีส์นี้นะครับ ก็จะประกอบด้วยทั้งหมดเป็น5 episode 5 ตอนด้วยกันนะครับ ก็เราจัดไปแล้วนะครับ ตอนที่1นะครับ Marketing Hub นะครับ ก็คือตัว Marketing CRM นะครับและครั้งที่2ก็คือตัว Sales CRM นะครับ ใครยังไม่ได้เข้าไปฟังลองไปฟังตัวเวอร์ชันที่เป็น Record ได้นะครับ ในหน้าเว็บของเรานะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นตัวที่3ครับ ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานบริการลูกค้างาน Support งาน Call Center นะครับ After Sale นะครับ รวมถึงเรื่องการ Warranty Register Member พวกนี้ไปด้วยนะครับ นี่ก็คือคราวที่แล้วที่เพิ่งจัดไปล่าสุดนะครับ ก็คือตัว Support and Call Center CRM นะครับ แล้วก็มาครั้งนี้ครับ เป็นครั้งที่ 4 ที่เราจะพูดถึงตัว Loyalty CRM นะครับ ซึ่งจะเป็นการโฟกัสในเรื่องเกี่ยวกับการทำ CRM ในมิติของทำเรื่อง Member System ทำเรื่อง Loyalty Program ที่เดี๋ยวนี้นิยมใช้ในหลากหลายธุรกิจหลายประเภทและปรับใช้ได้นะครับ ทั้งเรื่องเกี่ยวกับการสะสมยอดซื้อสะสม point สะสมเหรียญหรือจะเรียกอะไรก็แล้วแต่เรียกว่า point ก็ได้เรียกแต้มหรือคะแนนก็ได้ครับ อันนี้ก็คือหลักการสะสมจากยอดซื้ออะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามา คุณอาจจะเตรียมข้อมูลอธิบายฟังก์ชัน detail เนี่ยว่าเรามี solution อะไรที่จะช่วยทำตรงนี้บ้าง รวมถึงเครื่องการทำ Member Card Privilege เรื่อง tier อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็วันนี้จะเป็นโฟกัสข้อที่ 4 ที่เป็นสีแดงนี้นะครับ แล้วก็ข้อที่5เนี่ยนะครับเป็นตอนที่ 5 จะเป็นครั้งถัดไปนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ e-commerce CRM กับ e-commerce นะครับผม โอเคก่อนอื่นแนะนำตัวนิดนึงนะครับ อันนี้ผมสุริยนต์นะครับ เป็น founder ของ Ourgreenfish นะครับวันนี้ ก็เดี๋ยวผมจะเป็นคนเริ่มตอนช่วงต้นอธิบายให้ฟังก่อนนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับ CRM แล้วเกี่ยวกับ Loyalty Concept นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ลงในฟังก์ชัน detail กับคุณไอซ์จะเป็นคนเตรียมนำเสนอในส่วนนั้นนะครับผม โอเค เบื้องต้นครับสำหรับคนที่เข้ามานะครับ คนที่ยังไม่ได้อยากต้องการเอกสารของเรานะครับ สามารถสแกน QR code ตัวนี้นะครับ แล้วก็รับเอกสารของเราไปได้เลยนะครับ สามารถที่จะ สแกนแล้วก็ รับ paper ของเราไปได้เลยนะครับ ให้เวลาสักครู่นะครับ สำหรับคนที่ แป๊บหนึ่งทันไหมเอ่ย ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวผมจะลองเอาลิงก์อันนี้นะครับ ไปแปะไว้ในช่องแชทให้นะครับเผื่อ ใครตามไม่ทันจะได้ เข้าจากช่องแชทได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้นะครับอยู่ในช่องแชทเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ผมขอไปต่อนะครับ ตัว หัวข้อของวันนี้นะครับ ก็จะมี 4 หัวข้อย่อยๆนะครับอันแรกเดี๋ยวผมจะเป็นคนปูข้อที่ 1 เดี๋ยวผมจะเป็นคน ดำเนินการปูพื้นฐานให้นะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับตัว HubSpot CRM แล้ว ก็พื้นฐานนิดหนึ่งแล้วก็ไปเจาะเชื่อมโยงไปถึงตัว Loyalty นะครับ แล้วก็ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 เดี๋ยวคุณไอจะเป็นคนให้รายละเอียดนะครับผม โอเค เริ่มต้นเลยครับ เวลาเราพูดถึง CRM เนี่ยมันอย่างที่บอกแค่ชุดซีรีส์ของชุดมัดรวม CRM เนี่ยเรายังพูด CRM ในหลากหลายมิติตั้ง 5 มิตินะครับ ในความเป็นจริงแล้วมันคือแล้วแต่ธุรกิจเลย มันสามารถปรับใช้ได้ในหลากหลายแนวทางนะครับ แต่พื้นฐานของมันเนี่ยมันคือระบบแพลตฟอร์มที่จะเก็บข้อมูล จะเรียกว่าลูกค้าหรือ prospect หรือ lead หรือจริงข้อมูลทุกคนที่ engage กับธุรกิจของเราครับทั้งหมดนั้นเลยครับก็เรียกเลยส่วนใหญ่ก็เลย อาจจะปรับคำมาเรียกเป็นว่าเป็น customer platform หรือ business platform อย่างนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือส่วนที่เป็นตรงกลางของตัวระบบส่วนที่เป็น foundation ของตัวระบบนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปมันแต่ละธุรกิจก็จะมีการพัฒนาไปต่อยอดต่างๆครับ ถ้าเป็นพื้นฐานในตระกูลของ HubSpot เนี่ยเขาก็จะแยกเป็นโมดูลหลักๆอยู่ 3 ตัวก่อน ก็คือ Marketing Sales Service พูดง่ายๆคือ Pre-sale Sale Process แล้วก็ After Sale Process นี่คือขบวนการปกติในการแบ่งธุรกิจเนาะว่าก่อนเป็นลูกค้าเราตั้งแต่ Touch Point ต่างๆที่เขาเจอเรา จนกระทั่งได้เป็น lead มาได้เป็นลูกค้ามีความพร้อมในการซื้อเซลล์ก็ทำงานเซลล์ปิดการขายกลายเป็นลูกค้าการดูแลลูกค้าการเช็คความพึงพอใจลูกค้าการ support ลูกค้าก็คือ service สังเกตไหมครับ นี่คือ Marketing Sales Service ในมิติของตัว ตั้งแต่เริ่มจนกระทั่งเป็นลูกค้าแล้วก็ต่อยอดไปแบบนี้กระบวนการนี้คือพื้นฐานแนวคิดของเรื่อง CRM แบบนี้นะครับ คราวนี้ด้วยกระบวนการพื้นฐานแบบนี้ถ้าเราจริงๆมันคือการ base ตามสิ่งที่เรียกว่า customer journey มันก็คือตัว journey กลมๆเนี่ยครับมันคือ customer journey status ของเขาก่อนที่มาเป็นลูกค้าเราเป็นคนที่เรายังไม่รู้จักเรียกว่า stranger เป็นคนแปลกหน้าเป็นคนผ่านไปผ่านมาไม่รู้จักเขานะ จนกระทั่งมาเป็น visitor มาเป็น prospecting มาเป็นคนที่เป็นเข้ามาหาเรา คนที่ติดต่อเข้ามา คนที่ visit มาที่เว็บเราก็เรียกว่า visitor เนี่ยเรียกอะไรก็แล้วแต่แต่เขาเริ่มสนใจแหละเขาเริ่ม consider แหละ ก็จะเป็นตัวจุดนี้ พอถ้าเราเก็บข้อมูลเขาได้เนี่ยเราจะเรียกเขาว่า lead และในบรรดา lead พวกนี้เราอาจจะแยก status ไปอีกว่าใครเป็น qualified lead หรือใครเป็นคนที่ อยู่ในขั้นตอนไหนเป็น opportunity หรือเป็นอันนี้คำเรียกก็แล้วแต่บางคนก็เรียก hot warm cool ก็แล้วแต่ธุรกิจเนาะอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะจนกระทั่งกลายมาเป็นลูกค้าเราครับมันก็เป็นอีก phase เพราะฉะนั้น phase ที่เป็นก่อนลูกค้าเราก็คือ before phase phase during phase คือระหว่างที่เขา engage กับเรา หน้าที่ของเราคือทำอะไรครับ phase before คือทำให้เขารู้จักเราเราทำ advertising ทำ awareness content ทำ video review นี่คือไป drive เขาเข้ามาหาเรา เขาเมื่อเขาเข้ามาหาเราทำให้เขาชอบเราทำให้เขาติดตามเราทำให้เขาซื้อกับเราในครั้งแรกให้ได้ เมื่อจบ process เนี้ย จะได้ลูกค้า คราวนี้วันนี้เราจะโฟกัส2 phase นี้เราไม่ได้พูดถึงวันนี้ละเราพูดไปก่อนหน้านี้เรียบร้อยไปแล้วครับวันนี้เราจะพูดถึงตัว step สุดท้ายของอันนี้เรียกว่า phase ที่เรียกว่า after after คือทำให้เขาเชื่อมั่นเชื่อถือกับเราอยู่กับเรานานๆ ซื้อกับเราเพิ่มขึ้น แล้วก็แนะนำคนอื่นให้ต่อเนื่องมาหาเราเพราะฉะนั้น loyalty โปรแกรมหรือ loyalty hub เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของขบวนการนี้ ภาพนี้เห็นชัดเนาะเพราะฉะนั้นการจะทำ loyalty เนี่ยคือทำเพื่ออะไรครับทำเพื่อให้คนที่เป็นลูกค้าแล้วอยู่กับเรานานขึ้น ซื้อกับเราอย่างต่อเนื่อง เพิ่มมูลค่าในการใช้จ่ายให้กับเราเรียกว่า lifetime value นะให้เพิ่มขึ้นตลอดเวลา นั่นคือหน้าที่ของ loyalty โปรแกรมหรือโปรแกรมที่ทำเกี่ยวกับ loyalty พวกอันนี้นะครับ ด้วยแนวคิดแบบนี้นี่คือแนวคิดพื้นฐานเป็น foundation เนาะเราก็อาจจะมีการดีไซน์เป็นเครื่องมือเป็นเทคโนโลยีเป็นแอปพลิเคชันอะไรก็แล้วแต่วิธีการก็ whatever หรือวิธีการ mechanic ต่างๆที่ใช้แตกต่างกันก็แล้วแต่เรานะฮะ แต่หลักการนี้เราเรียกว่าหลักการที่ในการทำเรื่อง loyalty program loyalty member เนาะ คราวนี้เรามาดู ขบวนการนี้ของเรากันนิดหนึ่งนะครับ ผมจะอธิบายว่าตัวของเราเองเนี่ยเราก็มีตัว loyalty member ผมจะพูดอีกสองหน้าคือหน้า 9 กับหน้า 10 นี้หน้านี้กับหน้านี้นะแล้วที่เหลือเดี๋ยวคุณไอซ์จะเป็นคนมาต่อให้นะครับ พอผมพูดหน้านี้เรียบร้อยแล้วคุณเข้าใจ ว่ามันอยู่ใน phase นี้เรียบร้อยคราวนี้ขบวนการของเราครับ ผมขอใช้ภาพนี้ก่อนละกัน เพื่อความเข้าใจนะขอใช้ภาพหน้า 10ก่อนละกันเนาะเดี๋ยวขยับนิดนึงโอเคหน้านี้ก่อนละกันนะครับเพื่อความเข้าใจของเราเนาะ ผมขออธิบายอย่างนี้ละกัน ด้วย solution ของเราตัวนี้ขึ้นมามันถูกดีไซน์ให้ทำงานร่วมกับ CRM อย่าง HubSpot นะครับแล้วก็ทำงานผ่าน LINE เหตุผลก็คือว่าเราจะได้มีตัว Loyalty Application ที่ไม่ต้องดาวน์โหลดโปรแกรมอะไรเพิ่มครับสามารถทำงานผ่าน LINE ได้เลย รูปนี้หน้าจอนี้ flow นี้นะครับ จะอธิบายการทำงานเป็น 4 ส่วนด้วยกันแล้วกันครับโดยที่พื้นที่หรือ background แต่ละสีเนี่ยก็จะ พูดถึงแต่ละระบบ แต่ว่ามันทำงานร่วมกันเนาะพื้นฐานในการเก็บข้อมูล Data ทั้งหมดเนี่ยคือ CRM ชื่อว่า HubSpot Data Visualize Automation Segment Data ต่างๆ ข้อมูลถูกหลอกรวมไว้ที่ CRM HubSpot นะครับ เราจะมี tool อีก 2 ตัวคือฝั่งที่เป็น Line CRM กับฝั่งที่เป็น Loyalty Hub หรือ Loyalty Program ที่เป็นทำหน้าที่ในการคำนวณ point แล้วก็ manage reward manage member manage tier เนี่ยเป็นอีกฝั่งหนึ่งสีชมพูตรงนี้ครับ ทั้ง3 party ตรงนี้ HubSpot ตัว Line CRM ตัว Loyalty เนี่ยทำงานร่วมกัน Data ทุกอย่างจะไหลมารวมกัน และ log รวมไว้ใน CRM อันนี้คือฝั่งของหลังบ้านนะฝั่งของเราผมไม่ต้องสนใจว่ามันยากง่ายขนาดทุกอย่างทำให้ง่ายหมดแล้วนะครับผม แต่ในฝั่งของลูกค้าง่ายกว่านั้นอีกครับในฝั่งของลูกค้าเนี่ยลูกค้าเนี่ยไม่ต้องดาวน์โหลดโปรแกรมใด ๆ เข้ามาเลยครับลูกค้าเนี่ยทำงานแค่add ไลน์ของเราเข้ามา เราก็เก็บข้อมูลลูกค้าเข้ามาไว้ในระบบแล้วนะครับ จากนั้นลูกค้าก็อาจจะมี rich menu เดี๋ยวหน้าจอถัดไปจะโชว์ให้เราเห็นเนาะ rich menu ให้กดลงทะเบียน เพื่อเข้าร่วมโปรแกรม Member ของเรา จะเรียกว่าโปรแกรม Family Club Family Card Go Member หรือตั้งชื่ออะไรก็แล้วแต่ของเราเนาะแต่หลักการก็คือต้องให้เขาลงทะเบียนหนึ่งครั้ง ซึ่งไอ้ขั้นตอนที่ก่อนที่เขาลงทะเบียนตรงนี้แหละ คือขั้นตอนที่จะ activate เขา register เขาเข้าสู่ระบบ member system ของเราอีกระบบหนึ่ง นะฮะ โดยที่เราก็จะใช้ Line Login ในการ Authent Line Login Authent หมายถึงอะไร หมายถึงว่าเรา คนคนเดิมเนี่ยจะลงทะเบียนแค่ครั้งเดียว แล้วจากนั้นเขาจะไม่ต้องล็อกอินอีก ไม่ต้องจำ user ไม่ต้องจำ password แค่เป็น Line ตัวเดียวกันเนี่ย หลังตอนนี้เขาก็สามารถ access ไปในส่วนของโปรไฟล์ของตัวเอง ข้อมูลของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง reward เรื่อง point เรื่องของรางวัลของตัวเองได้อัตโนมัติเลยนะครับพอล็อกอินเสร็จเนี่ย Data มันก็ไหลเข้ามาแล้วมันก็ถูก map ลงมาใน CRM แบบนี้นะครับ แล้วในฟังก์ชันเองเนี่ยเขาเนี่ยก็สามารถจะดูคะแนนดูสิทธิ์เดี๋ยวคุณไอซ์จะอธิบายตรงนี้เนาะของรางวัลสิทธิพิเศษต่างๆ หรือบัตรสมาชิกได้จากระบบ แล้วก็ทำการแลกทำการ ดูหรืออย่างนี้ได้ดู history ดูต่างๆ ได้จากระบบตัวนี้นะครับผม อันนี้คือพื้นที่สีเขียวคือพื้นที่ทั้งหมดของลูกค้านั้นลูกค้าเนี่ยไม่ต้องพกบัตรสมาชิก ไม่ต้องมีโหลดแอปเพิ่มคือใช้งานผ่านไลน์ได้เลย ซึ่งหลาย ๆ ที่ปัจจุบันก็เป็นอย่างนั้นแล้ว แล้ว Data ทั้งหมดที่ลูกค้าใช้ก็จะ log รวมไปไว้ใน CRM นี้เลยนี่คือภาพของ Solution Design ที่เรา วาง flow ไว้แบบนี้ ซึ่งอันเนี้ยพร้อมใช้งาน ใครอยากใช้งานตรงส่วนนี้ก็คือพร้อมใช้ใช้ได้เลยครับผม อีกหน้าจอหนึ่งเดี๋ยวอันนี้ผมจะเริ่มจากตรงนี้ก่อนละกันเนาะก็เดี๋ยวจะไปต่อให้คุณไอซ์ขยายความละกันคุณไอซ์จะต่อจากหน้านี้ก็ได้ครับแต่ว่าหน้านี้ผมอธิบายเร็วๆแป๊บเดียวให้ล้อกับเมื่อสักครู่คือ สังเกตว่า journey ของลูกค้าเนาะสแกนมี rich menu แตกต่างกัน rich menu ขึ้นมาแล้วสามารถกดลงทะเบียนมีเงื่อนไขให้ยอมรับกรอกชื่อกรอกข้อมูลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการลงทะเบียนเข้ามาระบบนี้นะครับ จากนั้นก็สามารถจะมี rich menu ต่างหากแยกออกมา สามารถจะกดเพื่อดูข้อมูลดูคะแนนดู point กดแลกของรางวัล หรือแลกหรือว่า จอยของรางวัลได้ Data ก็จะไหลรวมมาใน CRM แบบนี้นะครับ <coughs> โอเค ตรงนี้จะประมาณนี้ เดี๋ยวคุณไอซ์พร้อมไหมครับคุณไอซ์
พร้อมครับ
โอเคไอซ์ share screen ขึ้นมาได้เลยครับ
Request ไปแล้วครับ เห็นหน้าจอผมนะครับ
ครับผมไปได้เลยครับ
โอเคครับจะเริ่มจากที่ Key Feature ของตัว Loyalty Hub นะครับ จะมีหลักๆในส่วนของ Key Feature อยู่ทั้งหมด เดี๋ยว 4 ฟีเจอร์นะครับ ฟีเจอร์แรกนะครับคือการสะสมคะแนนนะครับ การสะสมคะแนนจะแบ่งออกเป็น 3 วิธีนะครับ การคำนวณคะแนนตามยอดซื้อนะครับ 1 เป็นอัตราส่วน เช่น ยอดซื้อทุกๆ 10 บาทได้ 1 แต้ม หรือทุกๆ 25 บาทได้ 1แต้ม 1 คะแนนนะครับ 2 คือการสแกน QR code นะครับ โดย QR code เราจะgenerate ผ่านตัวโปรแกรมนะครับ แล้วสามารถเอา QR code ไป แปะไว้ตามบูธกิจกรรม หรือที่ต่างๆได้นะครับ แล้วเมื่อลูกค้า สแกน QR code นั้น ก็จะได้รับคะแนนตามที่เรากำหนดไปนะครับ โดยสามารถ set up ได้ว่าเราจะให้คะแนนนั้นกับ ลูกค้าได้เพียงครั้งเดียวต่อ 1 คน หรือว่า 1 คนได้ 2 ครั้ง 3 ครั้ง ตรงนี้ก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ แล้วก็ 3 จะเป็นการ API นะครับ ในส่วนของยอดซื้อจากระบบอื่นๆนะครับ เข้ามาเพื่อคำนวณคะแนนตามเงื่อนไขที่เรากำหนดนะครับ รวมถึงการ Import แล้วก็มีการกรอกข้อมูลหลังบ้านด้วยนะครับ 2นะครับ การแลกคะแนนนะครับ คะแนนสะสมที่เข้ามาที่ convert จากยอดซื้อเข้ามาแล้วนะครับ สามารถ นำมาแลกคะแนนได้บนระบบของเรานะครับ โดยลูกค้าสามารถเอาใส่สินค้าเข้าใน Loyalty Hub ได้ แล้วก็กำหนดมูลค่า แล้วก็มูลค่าของคะแนนที่ใช้ในการแลกนะครับ ได้เช่นกัน ต่อมาบัตรสมาชิกนะครับ บัตรสมาชิกอันนี้จะเป็นในส่วนของ tier นะครับ tier เราสามารถ setting ได้ว่าเราจะมีทั้งหมดกี่ tier นะครับ แล้วก็สามารถกำหนดอายุได้นะครับ โดย tier เนี้ยจะผูกกับข้อที่ 4 ก็คือ privilege นะครับ โดยแต่ละ tier เราสามารถ custom สิทธิพิเศษของแต่ละ tier นั้นๆ เข้าไปได้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ tier Silver จะได้ส่วนลดเวลาเข้ามาซื้อที่ร้าน 10% แต่ถ้าเป็น tier Gold จะได้ส่วนลดเพิ่มเติมเป็น 15%โดยสามารถเอาหน้าโปรไฟล์ของตัว Loyalty อะครับ แสดงที่หน้าร้านได้เพื่อใช้สิทธิ์ประมาณนี้นะครับ โอเค ในส่วนของหน้าแรกนะครับ จะเป็นในส่วนของ Member เนอะหรือในหน้าบัญชีของฉันนะครับ ส่วนนี้นะครับก็จะแสดงข้อมูลเบื้องต้นของลูกค้านะครับ ชื่อวันเกิดเบอร์โทรอีเมล วันหมดอายุยอดซื้อสะสมต่างๆนะครับ รวมถึงคะแนนที่มีอยู่ แล้วก็จะมี ตัวบัตร Member Card ที่สามารถ custom เอามาวางได้นะครับ โดยเราสามารถดีไซน์ออกมาได้เองเลย ครับผม ต่อมาจะเป็นอันนี้เป็นในส่วนของหลังบ้านนะครับ การที่เรา set up ในส่วนของบัตรสมาชิกหรือ tier นั่นเอง เราสามารถ เซตได้ว่าชื่อ tier ต่างๆ เป็นอะไรบ้าง ยกตัวอย่างอันนี้จะเป็น Silver Bronze Gold นะครับ แล้วก็ยอดขั้นต่ำหรือยอด spending ที่จะไปให้ถึง tier นั้น เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ แล้วก็สามารถใส่ในส่วนของรูปบัตรที่แตกต่างกันได้ การ register member นะครับ อันนี้เป็น journey คร่าวๆนะครับ ในการ register member เนอะเราจะเริ่มต้นเนื่องจากว่าตัว loyalty เนี้ยมันจะผูกกับแอปพลิเคชัน Line นะครับ Line แอดของเรานั่นเอง โดยที่เราไม่ต้องโหลดตัวแอปพลิเคชันเพิ่มเติมนะครับ เราสามารถ generate copy ตัว URL นะครับ เข้าไปใส่ที่ตัว rich menu ได้นะครับ หลังจากลูกค้าคลิกที่ rich menu แล้วก็จะมาสู่หน้าในส่วนของ consent เนอะหรือ condition ต่างๆ ส่วนนี้เราก็สามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนแก้ไข condition ส่วนนี้เองได้นะครับ ถ้าลูกค้ากดยอมรับแล้วก็จะมาที่หน้าลงทะเบียนนะครับ หน้าลงทะเบียนก็จะมีข้อมูล fill form ข้อมูลสำคัญที่ เก็บต้องการเก็บเพื่อ identify ลูกค้านอกเหนือจากฝั่ง LINE นะครับ ก็จะเป็นชื่อนามสกุล อีเมลเบอร์โทรที่สำคัญสำคัญนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเพิ่มลดได้นะครับ และหลังจากลูกค้า register เข้ามาแล้ว ในกรณีนี้เราใช้ ตัวโมดูล Little Help เข้า มาด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ลูกค้าก่อนลงทะเบียน Loyalty จะเห็น Rich Menu แบบหนึ่งด้านนี้นะครับ แล้วลูกค้าที่ลงทะเบียนแล้วก็จะเห็น Rich Menu อีกแบบหนึ่งด้านนี้ครับผม หลังจากลงทะเบียนมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นข้อมูลส่วนตัวอย่างที่แจ้งไปตอนแรกนะครับ โดยสามารถ generate QR code ส่วนตัวที่เป็นของตัวเองขึ้นมาได้เพื่อเอาไว้ให้staff สแกนนะครับ เพื่อเช็คสิทธิ์ นะครับ รวมถึง หลังจากลูกค้าหลังจาก staff สแกน QR แล้วนะครับ ก็สามารถ ใส่ยอดใบเสร็จอัปโหลดต่างๆ ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้งานเบื้องต้นให้ดู ต่อมาจะเป็นการ earn point แล้วก็ burn point นะครับ เริ่มต้นจากการสะสมคะแนนก่อนนะครับ <coughs> การสะสมคะแนนนะครับ นะครับ การสะสมคะแนนนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบแรกเนาะก็คือเราสามารถที่จะ อัปโหลดใบเสร็จได้โดยที่ generate เปิด QR ของตัวเองขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้ staff เป็นคนอัปเดต หมายเลขอ้างอิง แล้วก็ยอดใบเสร็จเข้าไปได้ ต่อมานะครับ เป็นการสะสมคะแนนโดยที่ให้ลูกค้ากรอกข้อมูลจากใบเสร็จเข้ามาเองนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะสแตมป์เป็นดวงนะครับ เพื่อรับคะแนนได้นะครับ อันนี้ฟังก์ชันนี้ก็จะต้องเชื่อมกับระบบ POS นะครับ เพื่อออกรหัสตัวเลขขึ้นมา แล้วมีการลิงก์กันกับระบบ Loyalty นะครับ เพื่อรับคะแนน ให้สังเกตด้านล่างนี้นะครับ ต่อมาการแลกคะแนนนะครับ จากรูปแรกเราสามารถใส่ สินค้านะครับ หรือของที่เราต้องการให้แลกเข้าไปในระบบได้ เมื่อคลิกเข้าไปในสินค้านั้นๆนะครับ เวลากดเมื่อแต้มถึงจะมีปุ่มแลกคะแนนขึ้นมา แต่ถ้าแต้มเราไม่ถึงนะครับ แต้มลูกค้าไม่ถึงก็จะไม่มีปุ่มแลกคะแนนขึ้นมานะครับ หลังจากกดที่ปุ่มแลกสินค้าแล้ว จะมี QR code ขึ้นมานะครับ เพื่อให้ยืนยัน หลังจากลูกค้ายืนยันแล้วก็จะสามารถ จัดเลือกได้ว่าจะเป็นประเภทจัดส่งนะครับ ก็คือลูกค้าจะต้องกรอกข้อมูลที่อยู่เพิ่มเติมเข้ามา เพื่อที่จะให้เข้าหลังบ้านของเราแล้วเรา Export ออกมาเพื่อที่จะจัดส่งสินค้าให้ลูกค้า หรือในกรณีที่ลูกค้าไม่จัดส่งจะเป็นการใช้งานแบบ e-coupon นะครับ ก็จะ generate เป็น QR ขึ้นมาเพื่อให้ทาง staff หรือแอดมิน ที่อยู่หน้าจุดประชาสัมพันธ์ต่างๆ สแกนเพื่อ activate สิทธิ์นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของหน้านี้นะครับ รูปที่2ที่เป็นในกรณีที่เป็น e-coupon ที่ generate เป็น QR code ขึ้นมา หลังบ้านแอดมินจะใช้โทรศัพท์นะครับ ในการเข้าหลังบ้านของตัว Loyalty แล้วก็เปิดกล้องเพื่อสแกน QR code เมื่อสักครู่นะครับ เพื่อ activate สิทธิ์ให้กับลูกค้า แล้วก็ในเวลาลูกค้าแลกสินค้าไปแล้วครับ ก็จะมีประวัติการแลกนะครับ ที่กำลังดำเนินการที่แลกสำเร็จแล้วนะครับ ก็จะมี log ไว้ให้ในหน้าแลกของรางวัลนะครับ อันนี้จะเป็นขั้นตอนการทำงานในส่วนของ e-coupon ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นะครับ อันนี้ไปเป็นฝั่งแอดมินเนาะก็คือสแกนแล้วก็จะมีข้อมูลของสินค้าของรางวัลขึ้นมา ถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องเราก็อนุมัติเลย ครับ อันนี้จะเป็นหน้า log ในส่วนของประวัติการแลกคะแนนเนาะแต้มที่เข้ามา แล้วก็แต้มที่ใช้ออกไปนะครับ อันนี้เป็น use case นะครับ ในกรณีที่เป็น e-book นะครับ เราสามารถที่จะเอาคะแนนมาแลกเพื่อดาวน์โหลด e-book ออกมาได้นะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ Privilege กับ Tier นะครับ ส่วนนี้จะ relate กันนะครับ ในส่วนของ Tier กับ Privilege อย่างที่ผมพูดไปสักครู่คือ เราสามารถกำหนด Tier ให้ลูกค้าได้นะครับ โดย ขั้น step ในการ up tier เราจะอ้างอิงตาม ยอด spending นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Privilege อะครับ เราสามารถผูกกับ tier นั้นๆได้นะครับ อย่างที่ผมบอกไป เช่นในกรณีนี้ส่วนลดค่าห้องพักนะครับ 10%เรามอบให้กับ tier Silver แต่ถ้าตรงนี้เปลี่ยนเป็น 15%เราจะมอบให้กับ tier Gold นะครับ ตรงนี้ก็สามารถตัว Privilege จะผูกกับ tier นะครับ เมื่อลูกค้า มียอดใช้จ่ายถึง tier นั้นๆ Privilege จะแสดงให้ลูกค้าอัตโนมัตินะครับ โดยเราสามารถเซตได้ว่าเราจะให้ Privilege นี้กับลูกค้ากี่คูปองนะครับ ลูกค้าสามารถใช้ได้กี่ครั้งนั่นเอง แล้วก็มีวันหมดอายุได้นะครับ การใช้งานก็จะเป็นการใช้เหมือน e-coupon นะครับ ในฝั่งของที่แลกของแลกสินค้า ก็คือจะมี QR code generate ขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้แอดมินคนสแกน ส่วนนี้จะเป็นหน้าจอในการใส่ข้อมูลในส่วนของ Privilege นะครับ โอเค หลังจาก ข้อมูลเข้ามาแล้วนะครับ ก็ข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ใน Loyalty อะครับ จะถูก log เข้ามาใน HubSpot ถ้าไลน์ตัวนั้นมีการเชื่อมกับ HubSpot นะครับ <coughs> ก็จะถูก log เข้ามาหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นrecent burn นะครับ recent earn เป็นสมาชิก Loyalty หรือเปล่านะครับ Balance Point ของเขาตอนนี้ เขามี Balance Point ล่าสุดวันไหนนะครับ Recent Earn วันไหนนะครับ Recent Burn วันไหน ชื่อวันเกิดต่างๆ ข้อมูลตาม field form ที่เราให้กรอกตอน Register ก็จะเข้ามาเก็บอยู่ใน HubSpot ทั้งหมดนะครับ อ่ะโดยจะแบ่งข้อมูลนะครับ ในส่วนของข้อมูลโปรไฟล์ข้อมูลการ register จะเข้ามาเป็น Contact นะครับ ซึ่งก็จะผูกกับ Line ไว้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของข้อมูลการ earn point burn point adjust point ต่างๆ การมี transaction เข้ามาต่างๆ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในยอดซื้อและการ burn และ earn คะแนนนะครับ จะถูกเก็บเข้ามาในดีล และดีลนั้นก็จะมีการ associate กับ line item line item ก็คือ ลูกค้า คนไหน มีการแลกหรือใช้คะแนนอะไรไปกับสินค้าอะไรก็จะเก็บไว้ใน line item นะครับ โดยดีลเนี้ยก็จะถูก associate กับ contact เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะทราบได้ว่านาย A มีการแลกคะแนนไปวันที่เท่าไหร่ โดยแลกสินค้าอะไรไปเป็นมูลค่าเท่าไหร่นะครับ และใช้ point ไปเท่าไหร่ ตรงนี้ก็จะเก็บได้หมดเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกค้าของเรานะครับ เป็นเคสตัวอย่างเนาะที่ลูกค้าที่ใช้บริการกับเรา อย่างอันนี้เป็นโรงพยาบาลนครธนนะครับ เขาจะเป็นการใช้แพ็กเกจในการ custom ตัว Loyalty Hub นะครับ หลักๆเขาจะใช้ในส่วนของ tier กับ Privilege นะครับ เขาจะไม่ได้มีในส่วนของการแลกสินค้า ก็คือลูกค้ามี spending เข้ามาเท่าไหร่นะครับ ก็จะให้อัปเดต tier ตามนั้นนะครับ แล้วก็จะมี privilege ให้ใช้งานกับโรงพยาบาลนะครับ โดยการใช้งานก็คือเป็นการสแกนให้staff สแกน QR code ณจุดแลกสินค้านะครับ ก็จะเป็นการ custom เหลือแค่ 2 เมนูเนาะก็จะมีแค่เมนูบัญชีของฉันกับ Privilege แล้วเขาก็จะมี custom เพิ่มเติมในกลุ่มของ Family นะครับ เช่น ลูกค้าหนึ่งคน เป็นครอบครัวนะครับ ลูกค้าสมมติว่าผมเป็นนาย A เป็นมีลูกอยู่สามคนนะครับ นาย A ก็คือ เขาจะมาสมัคร Digital Loyalty แต่ลูกของเขาอ่ะ ไม่จำเป็นต้องสมัคร Loyalty แต่ว่าให้เข้ามาเป็นสมาชิกครอบครัวนะครับ ก็จะใช้งานในส่วนของสิทธิประโยชน์ได้เหมือนกัน ต่อมาจะเป็นในส่วนของพระรามเก้านะครับ โรงพยาบาลพระรามเก้า โรงพยาบาลพระรามเก้าก็จะใช้ในส่วนใช้ full loop เลยครับ ก็จะใช้ในส่วนของการแลกของรางวัลด้วยนะครับ โดยแลกของรางวัลโรงพยาบาลพระรามเก้าจะใช้ในส่วนของการสแกน QR code ที่จุดประชาสัมพันธ์อย่างเดียวนะครับ แล้วก็มีรวมถึงมี tier และก็ privilege ด้วย โดยที่ยอดซื้อที่เข้ามานะครับ โรงพยาบาลเขาจะเอาเก็บเข้าที่ถัง Database กลาง แล้วก็ API เข้ามา ที่ตัว Loyalty นะครับ เพื่อให้ convert เป็นแต้มให้กับลูกค้า ครับผม
โอเค โอเค ขอบคุณมาก อันนั้นเป็น use case สองสามเคสที่เราอยากพอแชร์ได้นะครับ แล้วก็จริงๆ การ customize ก็ขึ้นอยู่กับเคสของลูกค้าเลยนะครับ อันนี้เราสามารถที่จะ คุยกันได้ในรายละเอียดเนาะโอเค แต่